โอเคนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเนี่ยในรายการแบงค์เกม เกม ทีวีเออนะฮะ โอเควันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยน Android ให้เป็น iOS นะ อย่างแรกที่คุณต้องมีนะ โปรแกรม อี เอส File Explorer นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนโหลดนะ ก็โหลดใน Play Store เนี่ยฮะ คุณก็พิมพ์ไปว่า อี เอส File Explorer นะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยให้ลิงก์ดาวน์โหลด ไอโปรแกรม ที่เปลี่ยน Android ให้เป็น iOS นะ โอเค ผมก็จะมาตรงนี้เลยนะ นี่นะ เข้า อี เอส File Explorer เลยนะ โอเค ผมก็จะมาสอนขั้นตอนติดตั้งเลยนะฮะ โอเค พอคุณเข้ามาเสร็จใช่ไหมฮะ ให้คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะ ให้เข้าตรงดาวน์โหลดนะ นี่ฮะ คุณก็จะเห็น ตรงนี้ฮะ อี เอส พี ไอ อาร์ อี เนี่ย โอเค คุณก็คลิกเข้าไปนะ ก็จะมีแอปรวมทั้งหมดอยู่ หก ตัวด้วยกันนะครับ โอเค ให้คุณกดติดตั้งไปทีละตัว ทีละตัว ทีละตัวนะ แต่ขอบอกนะ คุณต้อง ปิดเน็ตและก็ติดตั้งนะครับ โอเค อันนี้ผมขอไม่ปิดเน็ตแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปไม่ได้นะครับ โอเค นะ โอเค ก็ ติดตั้งไปทีละตัวเลยนะ แล้วแต่ ทุกคนนะฮะ ว่าจะเอ่ม ว่าจะ ติดตั้งตัวไหนบ้างนะ แต่ ตัวนี้เป็นตัวของเอ่ม น่าจะเป็น มือโทรศัพท์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค เป็นโทรศัพท์ผมไม่ติดตั้งนะ เพราะว่าเอ่ม ถ้ามันว่ามีคนเอามิ แล้วเอาใส่ช่องผิดปุ๊บ แล้วผมเอาซิมไปใส่ปุ๊บ มันก็ไม่ได้ ตัวที่สามนี้นะฮะสำคัญที่สุดแล้วนะฮะ นี่ฮะให้คุณกดนี่อันเนี้ย นะฮะ ที่จะเปลี่ยนให้ Android ของเราเป็น iOS นะฮะ นี่นะ มันจะเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้นะ ติดตั้งเลยครับ ผมขอติดตั้งถึงไอ้ตรงนี้ก็พอแล้วนะ เพราะว่าอย่างอื่นผมไม่ โอเค อย่างที่เหลือนะ มันจะเป็นรูปเหมือนล็อกหน้าจอนะ อย่างที่สองก็จะคือ เอ้ย ก็จะคือ ก็จะเป็น อืม ลำ ลำโพงนะ เร่งเสียงอะไรพวกนี้นะ อย่างที่สามก็ข้อความนะ โอเค พอคุณติดมือถือของคุณใหม่ เปิดใช้งานโปรแกรม เอ้ย หรือว่าเปิดใช้งานโปรแกรม เปิดไป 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 แล้วก็รีนะ โอเค ก็คลิก กดมุมข้างขวา แล้วก็กดโอเคเลยนะ โอเค เร็ว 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 มันก็จะบูตหน้าจอ โอเค ก็รอสักครู่นะ นี่นะ มาแล้วนะ นี่นะครับ คือของเรานะ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมลิงก์แชร์ไว้ให้ ให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี บ๊ายบาย